พ่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังอันซุ้มต่ออยู่เถึงต้นหม่กำลังซุ้มมาต่อจูดต่อกำลังจูดต่ออยู่อ่านเสียงตายเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอบผักกล่องสก,ก่อนเนาะไว้เนี่ยมันเห็นไปเดี๋ยวมันจะมาหาภารกิจจูดเนาะ จุเรียบร้อยแต่ว่ากำลังขึ้นไปเอาลงมาอยู่เ้าทาเบิงพร้อมกันว่ามันสีมีลูกต่อหลายสำไรเนาะลมเย็นหวยๆอยู่บ้านไฟดับปุ๊จะเนาะอ้ตายหลวงา่นี้หมอแปลงเอ้ยหมอแปลงสันหมอแบ่งไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยระเบิดตุ่มต่ำตุ่มต่ำางเนี้ยดังดลยนินอยู่สามบานสี่บาท ระเบิดไฟระดับเดี๋ยวนี้นะไฟโมมาเลยระเบิดตั้งแต่บ่ายสามบ่ายสี่ตอนนี้ก็สามถุ่มแลยยังโมมาอยู่โหดนี่แม่หอบนักกระนะนอนห่อนเลยแม้โมแรงนี่ยอุ้ยได้มาเลยพี่น้องเอ้ยเต็มี่แม่มัน สองโตอีเจมันบมเมนสองมันสามอบนกันีเจมาเคียนนี้ไหมกแตมันลัดโลตันมเคยไอยผักก่องก่อนพี่น้องเลยกำนึงจะการไหล่แมวมาก่อนเโอ้ยอาหารเสียงตาพี่น้องเอ้ย มันเหี่ยลงอีกอย่งสัตน์น่ะคร่าวๆน่ะเมื่อเก็บกันอยู่เฮือนเก็บกันในเทียงพระอาทิตย์นอันโซมันนำเดย์โซมันนำอีเธออนะอีเธอทันเท่ไปวะไปได้มาเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยตกใจเบปะ ัไตเยอะเยอะอยู่ยๆๆๆน,น,นะฮัน่ะนั้นมาได้ประตัวนั้นคือคือพี่หน่อยไอ้ลูกต่อ,อหวัวมันเป็นจิตจีมกันอยู่ไหมนี่นนนคือแก่แล้วปะ สิหักเจ้าอน,น้อยให้เจ็บหน่อยน้อยคิดหอดค่อยๆบอสําอ้อยให้รำคาญกดใจสถานการ์ว่าเฮาควรอยู่มองได้ดเี๋ยวสโหลดเพลงนี้มาฟังเี๋ยดยสิดลองให้มันจบ ถ้าก็ดเขาไปฟังเนาะมือนี้ใน y ยูทูบลูกมันพี่น้องเอยลูกมันเห็นมาลูกมันนะที่นี่นี่ตายเยอู่อยน,นะพี่น้องด้วย <c oughs> ขออาให้นำเดือถ้าอาผู้ใดที่กำลังกินเข่าอยู่นะยันคิดว่าสิขีดอยะท่านนะ หอมหอมมีน้องนี่น <n> ่องหนึ <Goku> ่งภาพออกบ่คนมาหน่กเขานะคนที่เคยกินนะแล้วก็เคยไปจูดมานะจูดมาใหม่ๆนะกินมันสีหอมกินมันสีหอมหอมเนาะมนนในแกะคนเดียวเนยโอุ้ย ตุ๊กจือเบ้ออกไปเนี่ยนะแฟนเท่าคือ่อนอนน,อนั้นแท้วะแฟนเท่าคือออ่อ่อนแทะบอมแมนอัน bẹt nhiều bùi là một chạp. phay gạt đều nao bùi luôn mặt tay yêu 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 gì yêu gì yêu yêu à สิวห้ฟังตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มานะกับบเคยถือมันตอ่อรวมันต่อยจังเถือนลองพี่น้องเลยเขาเ็ิ่เล่บหูว่ามันสีเจ 3, ็บสัมไรแต่ว่าเขาคิดว่ามันสีขวดแตนไหนนอนแต่ขนาดแตนนะก็ยังเจ็บเวลาแตนตอดเจ็บพอแหงแล้ว Cả ăn chanh khắp nữa nha nếu luôn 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 mà luôn luôn mình luôn bảo luôn luôn cả luôn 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 kẻ luôn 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 แก่ก็แก่ขานนี้นัยจนโบแมนแก่เออโบแมนโตมันแก่นี่วะ่ะแม่มันก็ขาตัวนี่นะเอาออกลยเออเอาคนมันออกละเออมอามาล่วมเแต่ยจะห่วย

ปนกับลกูกโอ้โมาขึ้นมินนี่นะนอนแล้วยายนอนนะชิมก่อนนอนแล้วตื่นนะอืมหวานมันกลมกลม่อมอร่อย มันนอนรับคือมีนามบ่เลยอืมนามที่มันตกหน้านานะบ่จากตัวนี้นะแมนอลีมันตกห,หน้านามันหมุนอเลยเลย หัวลูกต่อห,หน่อยอ่านเสียงตายแหมมันบินไหลสนัน่นเด้อเจ้าหัวอะไรไหม,มกระสีได้ปิดคลิปไว้เด้อหน่องมันสุดยอดอีกเลย อเสียงตายของเขาแล้วเขาจะได้มันมาขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยขอบคุขอบใจขอบคุณขอบคุณทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ยอดแช่น้ำเนาะไปอะไรบ่นอีกแบตกัะสิบ่น